สวัสดีครับ จีเอ็ม Artto นะครับ กลับมาอีกครั้งช่วงนี้อัพคลิปบ่อยนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้เป็นคลิปตอนที่ สามสิบเอ็ด นะ เราจะมาโชว์ของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ทั้งหมดให้ดูนะ สองร้อยยี่สิบห้า ขั้นว่าเติมแล้วก็เล่นให้ครบจะได้อะไรบ้างนะครับ ความจริงมีอัดไว้แล้วแหละ เพราะว่าตะกี้เปิดโชว์ตอนระหว่าง live stream ไปก็อัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นะ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงจิ้งจอกนั่นเองนะครับ แนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ นี่ก็จะมาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ ของฟรีก่อนนะครับ ของฟรีก็จะมีเพชรนะ มีเขาเรียกว่าอะไร รูปโปรไฟล์นะครับ มีขั้นให้นะครับ มีอาหารสัตว์เลี้ยง ตัวโกรอยัลนะครับ เสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้นะมีตัว Diamond Royal นะครับ มีกล่องชิ้นส่วนตัวละคร คูปองลดราคานะครับ อาหารสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะ เงินนะครับ เครื่องสแกน เสื้อเสื้อยืดนะตัวนี้ ที่เรียก AirDrop ตัวโกนะครับ แผนที่สมบัติ แล้วก็ภาพแบนเนอร์นะครับ เงิน กล่องชิ้นส่วนตัวละครนะครับ กองไฟ ตั๋วโกนะ ล่มนะครับ นี่ใช้เลย ตัวโกอีกแล้วนะครับ ตาล่าสังหาร แล้วก็ที่อัพเลเวลตัวละคร อีโว นะครับ ส่วนของเติมเงินนะครับ เติมเงิน ก็อันแรกจะได้เป็นเสื้อตัวนี้นะครับ อันที่สองก็ตั๋วสุ่มปืนนะครับ อันนี้คาตานะนะครับ ไม่ใช่คาตานะโอ้ย อันนี้เป็นมีดนะครับ มีด นี่ นี่ใช้ทันทีนะครับ skin รถนะ skin มอไซค์ ชุงไปดู ใช้ไปนะครับ เรียก AirDrop ห้าอันนะครับ แผนที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบนเนอร์อันใหม่นะครับ โอ้ยลืมไป เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนครับ เงิน แล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับ โหลดเอานะ ชุดผู้หญิงนะฮะ ชุดผู้หญิงเป็นแบบนี้ นี่นะ ชุดผู้หญิง เดี๋ยวไปเปิดให้ดูทีในที่แต่งตัวนะ อาหารสัตว์เลี้ยง ตั๋วไดมอนด์นะครับ อีคูณ อี พี เจ็ดวัน เงินนะครับ ชิ้นส่วนสเตฟฟี่ร้อยชิ้นนะครับ ปืน skin ปืนถาวรนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า แผนที่สมบัติห้าอัน ตัวสุ่มปืนนะครับ อ่า อาหารสัตว์เลี้ยง อันนี้ท่าเต้นนะครับ ท่าเต้นไม่ ไม่ ไม่ ชีวิตมันเศร้า ชีวิตมันเศร้ามาก ใช้ทันที เดี๋ยวจะไปใส่ใหม่ ตะกี้โหลดเอานะครับ มีเงินอีกแล้วนะ มีแบนเนอร์อีกแล้วนะครับ ชิ้นส่วนตัวละครร้อยอันนะครับ อันนี้ <coughs> สามารถเปลี่ยนเป็นของตัวละครอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มีสแกนเนอร์สามอันนะ ชิ้นส่วนโจต้าอีกร้อยนะครับ ภาพโปรไฟล์อันใหม่นะครับ ตั๋ว diamond นะครับ คูณเงิน เจ็ดวันนะครับ คูณเงินเจ็ดวัน กล่องตายนะครับ กล่องตายลาย สุสานจิ้งจอกนะครับ ใช้ทันทีไป ที่เรียก AirDrop ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อาหารสัตว์เลี้ยงสามอัน บอร์ดอันใหม่นะครับ ใช้ไป ผลึกคริสตัล เศษผลึกคริสตัลสิบอันนะครับ กองไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หินอีโวก้อนหนึ่งนะครับ อ่า ตาล่าสังหารห้าอัน ตัวลดราคานะครับ เงินห้าร้อยโก กระเป๋าจิ้งจอกนะ นี่ ใช้ทันที อันนี้บัตรตัวละครเลเวลสี่นะครับ แล้วก็มีอาหารสัตว์เลี้ยง ชิ้นส่วนตัวละครอะไรก็ได้ร้อยอันนะครับ กองไฟห้าอัน แล้วก็ชุดผู้ชาย นี่ เท่านี้ ไปเปิดให้ดูนะ คอลเลกชันก่อนแล้วกัน รูปพื้นหลังนะ <coughs> มีอันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ สามอัน ฮึบ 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 นะครับ แล้วก็พื้นหลังนะ พื้นหลัง โอ้โห ฮึบ พื้นหลังมีอันนี้ มีอันนี้นะครับ ความจริงมีอีกอะ แต่หาไม่เจออยู่ไหนไม่รู้ นี่ขอใช้ กล่องดวงใจนะครับ เป็นอันนี้ เอาหมุนให้ดูนะ กระเป๋าสะพายนะครับ เป็นอันนี้นะครับ นี่เวลหนึ่ง อันนี้เป็นเวลสอง แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเวลสาม ตามีไฟ ร่มชูชีพนะครับ เป็นอันนี้ อันที่ใช้อยู่ อันใหม่ นี่ แอร์บอร์ด นะครับ แอร์บอร์ด ก็เป็นอันนี้ หมุนให้ดู skin อาวุธนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม สองสี่เก้า อยู่ไหน ตัวนี้นะครับ ไม่มี stat นะ แล้วก็มี skin มีดพระอันนี้นะครับ <coughs> ซูมให้ดูชัดๆ ถือในล็อบบี้ไม่ได้นะครับอันนี้ มีดลาย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น skin รถนะครับ skin รถมอไซค์หนึ่งคัน อันนี้ นี่ ท่าทางนะ ท่าทางใหม่หนึ่งอัน ท่าทางใหม่อยู่ไหนเอ่ย ใหม่ อันนี้ใส่แทน ใส่แทน ใส่แทนไหนเดียวใส่แทนนี้กัน เฮิบ อืม <coughs> ต่อไปให้ดูชุดนะ ชุด ผู้ชายมีหนึ่งชิ้น ไหนมีกี่ชิ้นนะ ผิด หน้ากากหาย หน้ากากหาย กดนี้ได้ สี่ชิ้นนะ มีหมวก มีไฟด้วยตา มีเสื้อนะครับ มีกางเกง แล้วก็รองเท้า ให้ดูหนึ่งรอบ ต่อมาชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิง ไม่เอา ให้คาเปล่า
La la la.
ชุดผู้หญิงจะมีห้าชิ้นนะครับ แยกหัวกับหน้ากากนะ หัวจะเป็นทรงผม หน้ากากก็จะเป็นหน้ากาก เดี๋ยวลองใส่แว่นอื่นให้ดู นี่ หัวจะเป็นทรงผมพร้อมกับหูฟังนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากแยก จะมีเสื้อ มีกางเกง กางเกงหรือกระโปรง กระโปรง แล้วก็รองเท้าหมุนให้ดูประมาณนี้ แล้วก็มีของอื่นๆ เช่นแบบว่าเสื้อยืด เสื้ออะไรอย่างนี้ นี่เสื้อยืด สองตัว เสื้อยืดหนึ่งตัว เสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัว ก็มีเสื้อผู้ชายด้วย ไม้เสื้อตัวนี้มันแบบว่าเสริมหน้าอกมา ดูดิ <laughs> อยากให้ได้ตัวละครนมตุ้มๆนะ ก็เชิญตัวนี้ได้ นี่เป็นเสื้อยืดนะครับ กลับไปใส่ชุดเดิม ส่วนเสื้อผู้ชาย เสื้อผู้ชายจะเป็น
É hora do show.
แบบนี้ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นะครับ ใครที่ชอบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่น่าจะชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้นะ เพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเท่านั้นนะ ได้หมดนี้ไปเลย แต่ว่าต้องขยันเล่นหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจเล่นนะ ก็สามารถซื้อขั้นเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะเติมแบบ หนึ่งพัน เพชรนะ เราได้ขั้นฟรีมา ห้าสิบ ขั้นก็ได้นะครับ ก็จะลดราคาไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ครึ่งหนึ่งได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะย้ำเลยนะครับ ก็คือของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงทุกอย่างนะครับ จะเป็นของแรแล้วก็ไม่มีทางนำกลับมาขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าจะเป็นแบบกระเป๋าบอร์ดหรือคอลเลกชันต่างๆที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะ หลังจากจบซีซั่นของตัวมันเองแล้ว อย่างซีซั่นนี้ที่เป็นจิ้งจอกญี่ปุ่นเนี่ย หลังจากหมดวันที่ อ่า สามสิบ มิถุนายนก็จะไม่สามารถเป็นเจ้าของได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ของแรนะครับ ก็เติมเหอะ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเองนะ ถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิด ไม่เติมนะ แล้วอนาคตมันมีแบบออกของใหม่มา แล้วใส่กับชุดนี้เข้าอะไรเงี้ย เราไม่มีชุดนี้เราจะเสียใจนะ มันจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วดีกว่านะครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะครับ ความจริงมีที่อื่นอีก ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะครับ มี TikTok ก็มีนะ Twitter ก็มี แต่ไม่ค่อยอัพ ก็ไม่ต้องเข้าไปสนใจก็ได้นะ เอา Facebook กับ YouTube สองที่นะ ติดตามแล้วก็ติดกระดิ่ง ติด ดาวอะไรไว้ให้หน่อยนะครับ เวลาที่พี่อัพคลิปนะ หรือว่าเวลาที่พี่ไลฟ์เนี่ยก็จะได้เข้ามาคุยกันนะครับ จะได้รู้อะไรใหม่ๆก่อนคนอื่นนะ สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย